สวัสดีครับลุงตีไทยห้าครับ นี่มากินตำบักหุ่งครับ วันที่หนึ่งสิงหาเมื่อแรกออกครับ ฉลองล่วงหน้าเลยตำบักหุ่ง ตำแตง ตำแตง นี่ครับได้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวกำ นี่ปลาแห้ง ทอด ก็เป็นปลาหมอคางดำนะครับปลาขาวทอด นี่ไก่ ต้มผัก แคบหมู ปลาเค็มครับ มาครับจับแจกน้ำกันเด้อ เนี่ยเมื่อเลขออกครับ ฉลอง ฉลองตำบักหุ่งไว้ก่อน เดี๋ยวใกล้แล้วเดี๋ยวเลขออกแล้วกินเขาว่าได้ อืม ผักแก้ม กินได้หลายคนครับแต่ว่าเขาเจ้าอิ่มหมดละ ผมก็มาล้างถ้วยล้างจานให้เพิ่น มาเลี่ยมครับ อืมอันนี้ลาบปลา อืมปลา ไม่เป็นปลาหมอคางดำนี่ปลาขาวคางดำ <laughs> คางบ่ดำท้องดำ ทอดใหม่ อืม ชิมมันครับฟังเสียง อืม แห้งกรอบครับ เจ้าครับผม อืม ที่เด็ด ปลาแดกปลาเค็ม นะครับแซ่บๆน้ำกันเด้อ เฮงๆปังๆครับมื้อนี้ครับ ให้รวยๆกันทุกคนนะครับเด้อครับ มุกตีสายห้าครับ มึงคลิปให้จบไม่เด้อครับผม ครับขอบคุณครับ ข้าวเหนียวข้าวกำแซ่บอ่อนๆนุ่มๆ